สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะ อยู่ที่ บ้านผาจ้อนะฮะตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนื้อที่อยู่ทั้งหมดอยู่สามไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวานะฮะลูกค้า ด้านหน้าแปลงของทุกท่านเลยนะฮะติดถนน สาธารณประโยชน์นะฮะเป็นถนนคอนกรีตน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะฮะอยู่ ใจกลางชุมชนเลยนะฮะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนน ถนนทางหลวงชนบทนะฮะเข้ามาเพียงแค่สามสิบห้าเมตรเองนะฮะ นะฮะลูกค้า เข้ามาจากถนนทางหลวงชนบทนะฮะเข้ามาจากแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะเข้ามาเพียงแค่สามสิบห้าเมตรเองนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมดสามไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวาเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของกันนะลูกค้านะ อ่าเมื่อกี้เราถามคร่าวๆแล้วนะฮะไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะดูด้านในพื้นที่ได้หรือเปล่านะฮะ น้องเขาเข้าเข้าสวนนี่เข้าตาใดได้
เออต้องไปนู่นแล้วครับ
เข้าตันตีบะอุกนี่มันได้กะ <laughs> เป็นพื้นที่ติดกันนะฮะบ้านด้านด้านที่ไม่มีหญ้านี่เป็นของเป็นของยายกะ
ของย่า
เป็นของย่าเขานะฮะ แล้วก็ย่าก็แบ่งพื้นที่ตรงนี้ให้หลานนะลูกค้า เป็นพื้นที่ตรงนี้หน้ากว้างติดถนนนะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะหน้ากว้างอยู่เกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยทีเดียวนะฮะเก้าสิบ ห้าเมตรนะฮะความลึกด้านซ้ายนะฮะอยู่ที่สี่สิบเอ็ดเมตรนะฮะ ความกว้างด้านหลังนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะฮะ ความลึกด้านขวาอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะฮะ
ก็เข้าตรงนี้เข้าไปดูได้แต่
ถ้าเข้าสวนนะเข้าตรงนี้นะฮะเข้าไปดูได้
ต้อง
แต่หญ้ารกมากนะฮะเดี๋ยวเราจะอาจจะ
ในการเก็บ
อ่าอาจจะให้ดูภาพบรรยากาศมุมสูงไปนะลูกค้านะ
ปรับปรุง
โอ้หญ้าเกือบครึ่งขานะฮะเราไม่ได้ นัดหมายให้เจ้าของตัดมาก่อนนะลูกค้านะอ่าตอนนี้ส่วนใหญ่นี่แต่ก่อนนี่เป็นอย่างครับนี่แก้วมังกรกะ
อ่าสวนแก้วมังกร
เป็นสวนแก้วมังกรมาก่อนนะฮะลูกค้าตอนนี้ก็จะเหลือสภาพเป็นเสานะฮะแล้วก็ อ่ากล้วยนะฮะต้นกล้วยแล้วก็ลำไยนะลูกค้านะ ด้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเคยขุดมาก่อนกะน้อง
ใช่ครับ
ด้านหลังลักษณะเหมือนกับอ่าเป็นพื้นที่ขุดดินขายนะลูกค้านะเดี๋ยวเราจะมุดไป ให้ทุกท่านดูอีกข้างในอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ นะฮะมีเสา ต้นแก้วมังกรนะลูกค้า ก็จะมี ผลผลิตไม่เต็มที่แล้วล่ะลูกค้านะต้องรื้อนะฮะแล้วทำใหม่นะฮะ อ่าเป็นพื้นที่ปรับเรียบนะฮะเป็นพื้นที่ปรับเรียบพร้อมที่จะ ทำบ้านทำสวนได้เลยนะฮะไฟฟ้าน้ำประปาหน้าที่ดินนะฮะด้านหลังก็จะติด เป็นที่สวนของชาวบ้านนะฮะเป็นที่สวนของชาวบ้านไป อันนี้เป็นอย่างครับน้องบ่อน้ำกะ
อ่าเป็นบ่อขยะครับเมื่อก่อน
อ๋อเป็นบ่อขยะเอาบ่อเอาขยะมาเผาไว้เนาะ
วาง ครับ สามารถรื้อออกได้
อืมเป็นท่อเอามาไว้เผาขยะนะฮะ กล้วยนะลูกค้านะกล้วยเยอะนะเนี่ย อ๋ออ๋อน้ำน้ำเอาเข้าไปทางสวนอุ้ยนี่เธอยังไงแน่นอน
อ่าเข้ายากครับ ติดตรงนั้น
อุ้ยบดาก็นี่มาขายนี่
อ่า
อู้ก็อุ้ยแล้วเนาะ
โอ้ยอม คุยแล้ว
<laughs> หญ้านะฮะหญ้าให้
ไม่มีไม่มีเวลาดูแล
แล้วก็น้องเขาไม่มีเวลาดูแลนะฮะอาจจะ เอาเงินไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะลูกค้านะ ต้นลำไยนะฮะ คุ้มค่านะฮะคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะฮะตัวขายตัวใดนี่
อยู่ทั้งหมดสามไร่กว่าขายอยู่หกแสนเก้า
หกแสนเก้าหมื่นบาท
ครับ
หกแสนเก้าหมื่นบาทนี่คุยได้เนาะ
ครับผม
กะโอนกะภาษีอย่างนี้เหรอ
อ่าโอนเดี๋ยวทางเราจะจัดการโอนให้
อ่าฟรีโอนด้วยนะลูกค้านะทางเจ้าของฟรีโอนให้ทั้งหมดเลยนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะสามไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวาเฉลี่ยไร่ละ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ พื้นที่ จุกๆกันไปเลยนะลูกค้านะพื้นที่ติดถนน หน้ากว้างเก้าสิบห้าเมตรเลยนะฮะความลึกสี่สิบเมตร ด้านซ้ายนะฮะด้านขวาห้าสิบเมตรนะฮะด้านหลังกว้างอยู่ หนึ่งร้อยสิบเมตรนะฮะ เพื่อนบ้านมีทุกทิศทางนะฮะเพื่อนบ้านมีทุกทิศทางไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ
อยู่ในชุมชน
อยู่ใจกลางชุมชน เข้าจากถนนหลักมาเพียงแค่สามสิบห้าเมตรเองนะฮะ อันนี้ถ้าต้นไม้บางนี่เห็นวิวดอยงามเลยนี่
ครับ
วิวดอยมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ
สวนไผ่
ต้นไผ่นี่มันบังนะลูกค้านะ บังวิวนะฮะ ถนนกว้างนะฮะถนนคอนกรีตของเทศบาลนะฮะ ห่างที่ว่าการอำเภอพาน เก้าจุดหก กิโลเมตรนะฮะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ ไปโรงพยาบาลพานนะฮะ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรนะฮะตลาดหกแยกสิบสามกิโลเมตรนะฮะ โรงเรียนนะฮะแม่คาวหลวง สองจุดห้า กิโลนะฮะ ไปที่ว่าการ องค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะสันกลางอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลนะฮะ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะฮะน้ำพุเย็นแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะฮะลูกค้า สร้างบ้านทำสวนนะฮะพื้นที่เยอะแยะนะฮะเหลือเฟือเลย น้ำมันท่วมนะน้องเนาะ
ไม่ครับไม่ท่วมครับมันไหลลงมาทางนี้
ลักษณะเป็นที่เนินเดิมนะลูกค้าอำเภอพานนะฮะน้ำไม่ท่วมนะฮะ ถนนมีไหลทางนะฮะถนนมีไหลทางมีร่องระบายน้ำ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้านะฮะ ก็ใครที่อยากจะอยู่แบบวัยเกษียณนะลูกค้านะ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์ว่าสัน ดอท ไทยแลนด์ นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ